สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเฮ้ยอันนี้มันคือแตกไปเลเยที่แม้ว่าพูดได้เอาหมอนมาทิ้มยุย้ยใส่มาสาวด้ยมานังแม่พันกันนอนเนี่ยทุกคนโอ้ยนอนรัดสาวอะทุกคน โอ้ก็ขาดแล้วผมก็บ่มีเงินซื้อให้แล้วโอ้ก็ขาดแล้วบรรยากาศยมามเส้ามันตื่นมาเพิ่นก็นอนทุกคนบ้านห้วยไผ่เมืองสุข,ขุมวิทจังหวัดสักเ้ยทุกคนเด้ออันนี้ก็จะเป็นเฮื่อน เป็นเฮือนของแม่น้องทัดถาส่วนอันนี้จะเป็นส่วนส่วนโค่ค่อยส่วนโค่ค่อยเฮ็ดอาีกายนี้มันดินมันแคบทุกคนเอ้มันได้เฮ็ดแต่น้อยเดียวการเปลี่นดินเขาหลังเฮือนทีกันธนัดติดติดกันเลยหลังเฮือน ก็จะเป็นห้องหนึงห้องนอนจะมีสองห้องเฮือนเก้าเฮือนเต่สมัยบูหานเฮือนหลังนี้มีอายุประมาณหกเจสิปีเลยแหละทุกคนเป็นเฮือนของเมดเมโกหไงของน้องทัตาะสำหรับเพื่อนน้องทัตตะเองก็ยังบนมีเจ้ากำลังเห็ด นอนคาถะนอนรับคาอยตายเ็นนะจะไปกวดที่มันเย็นก็งมาอาคนกันทานไหนใช่ป่ะควดไปกวดทานไม่วดทานเกวดดอกนอนมือได้แ่งมอคแห่นี่นี่อาป่ามะมกไหมที่เรเห็ดแหลวเลย เรี่ยวเรียลลอยไปแล้วหมอเบิง <improving> ที่หมอฟางเออกว่เไม่ต้ามากาจิมุกการนี่จะรบกวนครับก็หนอยเดเนยะชื่อนี่